มานี่มานี่มานี่เร็วเออขอบคุณครับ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 เออนั่นแหละนั่นแหละไปไปไป เดี๋ยวค่อยสอน รู้เรื่องวันนี้ค่อยสอนอีกระดับหนึ่ง <laughs> ตอนนี้มันออกมาหาเงินได้ก่อน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ปกิจนี้ใช่ไหม
เอาเฮ้ย ปากิจ ปากิจออกแล้ว
เอาละครับ เฮ้ย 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 เฮ้ย
ขุนโจรหมู่โจรของเราชื่ออะไรกันบ้างวะฮะ
ผมเจอกูกันครับพี่ ผมเจอโน้ตบุ๊กครับพี่ผมเจอรถเบนซ์ครับพี่ อะไรครับพี่ คุณคุณโจรคุณป่านครับพี่
ขุนโจรขุนป่าแล้วเอาวันนี้ไม่มี
คุณโจรคนโปรดครับพี่
ขุนปอด
คุณโจรคนปลื้มครับพี่
ไอ้เดี๋ยว อันนี้นะ
คุณโจรชอบคุณครับพี่
แล้วเราขุนโจรอะไร
คุณโจรครับพี่แมน
ขุนโจรสไปเดอร์แมนเอ้าสไปเดอร์แมน
โอ้โห วัดพื้นไปแล้วครับ
กางเกงมันตึงนะคุณนะ
โอ้มาแล้ว
เอาใหม่แก้ตัวใหม่สไปเดอร์แม
เอาไปเอาไปเอา
น โอ้อย่างต้น เมื่อไหร่จะเปิดเทอม อ้าวพวกเราวันนี้นมผงหมดซ่องแล้วแล้วไปออกปล้นกันดีกว่าไป
เกิดเป็นโจรมันต้องปล่อยต้องดีมันมีสมบัติดีมันมีการศึกษาคนวัวคนควายของชาวไร่ชาวนา คนเอามาเป็นของตัวเราเองเพราะว่าเราเป็นโจร โจรก็คนเขาแหละ
ติดตามและรับชมการแสดงกันต่อไปครับ